นานค่ะ มาอยู่ตรงนี้ pia nuch มาอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ เดี๋ยว pia nuch ถ่ายหันกลับให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ pia nuch อยู่ที่สวนสาธารณะค่ะ ใกล้ๆบ้านค่ะ หลานสาวค่ะ เพราะว่าวันนี้ pia nuch อยู่ที่ซิดนีย์แล้วค่ะ ข้างๆบ้านเขาก็มีสวนสาธารณะ แล้วก็มีแม่น้ำค่ะ ได้ยินเสียงนกเสียงปลาบางเนี่ย pia nuch มายืนดูอยู่ค่ะ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆและน้องๆได้ชมนะคะ เห็นปลากระโดดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เสียงนกก็เยอะด้วย นี่เห็นไหมนี่ค่ะ เห็นไหม นี่ดูเลยนะคะ แหมนะ ถ้าอยู่บ้านเราเป็นไงคะ เอาแหเอาลงอวนมาลงได้เลยค่ะ นู่นนะเห็นเห็น ขอบคุณนะคะ น้องๆที่แวะเข้ามาทักทายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ pia nuch ห่างหายไปนานนะคะ หนึ่งเดือนเต็มๆที่ไม่ได้แวะเข้ามาทักทายน้องๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูนู่นปลากำลังโดดเลยค่ะนู่นดูนะคะ ใช่ เห็นไหมคะ ปลากำลังโดดนั่นเต้นไปไปหมดเลยค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกาไปเพลินๆด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายค่ะ เจอกันสักแป๊บเนาะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศร่มเย็นนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณนกขมิ้นขอบคุณนะคะ พอดี pia nuch ออกมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะค่ะ ป้าบัวด้วยขอบคุณนะคะ พอดีตอนนี้อยู่ที่ซิดนีย์ค่ะ แล้วออกมาเดินเล่นที่สวนค่ะ เลยคิด โอ้ เดี๋ยวถ่ายให้น้องๆได้ชมกันดีกว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสวัสดีจ้า ต๊อบ <laughs> ตื่นแล้วเหรอ สวัสดี สวัสดีค่ะป้าบัว เบิ่งเนาะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ แล้วก็มีแม่น้ำน้ำ ปลาเปิดโดดจ้า สวัสดีน้องท็อป <laughs> อยู่น้ำกันนี่แหละ แต่ว่าเขาอยู่ในบ้าน อันยายนุชออกมาผู้เดียว ปล่อยเขาอยู่ในบ้าน ขอบคุณ สวัสดีคุณ คุณฟานนกขมิ้นค่ะ คุณนกขมิ้นค่ะ จะถ่ายแม่น้ำให้ดู ไม่นานละค่ะ เดี๋ยวก็ต้องออกไปตะลอนตะลอนอีกแล้วค่ะ สวัสดีเจ๊ปุคนสวยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ป้านุชอยู่ที่ซิดนีย์ค่ะ เลยมาถ่ายบรรยากาศ <laughs> แม่น้ำ และตรงนี้เป็นสวนสาธารณะค่ะ ซึ่งเย็นๆก็จะมีคนมาเที่ยว มานั่งชิลๆอยู่ที่นี่ค่ะ pia nuch เดินออกมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณเจ๊ปุกด้วยนะคะ ค่ะ รอบๆบริเวณสวนสาธารณะ อ๋อ ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลค่ะ เช้าๆคนจะมาออกกำลังกายเยอะค่ะ มนุษย์ถือโอกาสเดินมาเล่นๆเรื่อยๆค่ะ ถ่ายให้น้องๆหลานๆได้ดูนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจค่ะ ห่างหายกันไปนาน จ้า ได้ยายบัว อยู่บ่โดนดอกค่ะ อยากถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวก็กลับ เดินกลับบ้านแล้ว อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ ยายบัว ทานข้าวเลย ถ่ายให้เห็นบรรยากาศซื่อๆ บ่โดนค่ะ บ่โดน แล้วก็เดินกลับบ้าน <laughs> ตอนยืนดู จอน ตอน <laughs> พูดผิดค่ะ ตอนยืนดูเฉยๆนะ นกเต็มเลย นกเป็ดน้ำอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็นกขายาว หาปลาเต็ม พอป้านุชเปิดกล้องไลฟ์แค่นั้นน่ะ หายหมดเลยค่ะ <laughs> อยากให้น้องๆและเพื่อนๆได้เห็น หายหมดเลยค่ะ แดด อ่า ไม่ร้อนค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะเจ๊ปุก วัน เอ่อ วันนี้ไม่ร้อนค่ะ น่าจะประมาณ สิบเก้า องศานะคะ แต่แดดเขาจ้าเฉยๆที่เนี่ย แดดจ้าแต่ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อน เอ่อ เมื่อวานนี้รู้สึกจะอากาศเย็นด้วย แต่วันก่อนเนี้ย วันแรกที่มนุษย์เข้ามา ร้อนมากเลยค่ะ สี่สิบสอง องศาค่ะ เดิน Hi Mong Yeah thank you for coming thank you for coming son yeah because I'm I'm traveling. Yes, I'm travel. That's why I'm not the light, not much. Today I'm go to another town and then I see the view beautiful there. That's why I want to our friend see our our country here. Thank you, Mong. Yes. ไม่ร้อนค่ะ อากาศสบายค่ะ แต่เมื่อสองวันก่อนนี้นะ ไม่ต้องห่วงค่ะ สี่สิบสอง องศา ตัวดำเกรียมคนยิ่งดำอยู่แล้ว ยิ่งดำใหญ่เลยค่ะ เลื่อมเป็นอะไรเลย <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหม Yeah beautiful that's why I want to show. เห็นปลาด้วยนะคะ เมื่อกี้ตอนยืนอยู่เฉยๆอ่ะ ยังไม่ตั้งกล้องเลย โดดกันน่าดู พอเราตั้งกล้องอยากให้เห็นแล้วก็หายกันหมดเลยค่ะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำผ่านตรงกลางกลางเมืองกลาง town อีก town หนึ่งนะคะ ชื่อว่าจอร์จจอร์จริเวอร์โรดเออจอร์จริเวอร์แต่ว่าเป็นคลองเล็กๆค่ะ ก็เป็นคลองเล็กๆ ตอนที่ช่วงที่ซิดนีย์น้ำท่วมน้ำก็ขึ้นสูงสูงค่ะ แต่ก็ไม่ได้ล้นตลิ่งนะคะ ใช่ เป็นคลองเล็กๆค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรหรอกน้ำตรงเนี้ย เพราะว่าสอบถามเขาอยู่ข้างๆ เขาบอกว่า จะเป็นคลองที่เขาขุดไว้เหมือนกับเดนน้ำเสียลงมาในคลอง แต่ว่ามันก็สะอาดอยู่นะ มันก็ไม่ไม่ดำไม่คล้ำนะคะ จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ Grey River เลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็มาตกปลาเนาะ เอาแหเอาอวนมาลงเนาะ <laughs> ที่นี่เขาก็ไม่ได้อนุญาต เขาก็ทำแค่เป็นสวนสาธารณะให้เราได้เดินกันค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งค่ะ เดินกลับบ้านแล้วค่ะ เดินกลับบ้านค่ะ ให้ดู วันนี้คิดว่าฝนจะตกนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากในเมืองซิดนีย์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น town เล็กๆ town หนึ่งค่ะ ไม่ไกลจากในซิดนีย์ค่ะ ขึ้นรถไฟก็ประมาณ สิบ นาทีเองค่ะ ส่วนมากเราก็ใช้ขึ้นรถไฟกันค่ะ Thank you Mong. I walk home now. Yes, see. Yeah, I walk back.
Hi รถ รถ ขอบคุณค่ะ รถ พี่นุชไลฟ์ไม่นานหรอกค่ะ ตอนนี้พี่นุชอยู่ อยู่ในซิดนีย์แล้ว เพราะว่า จ้า สวัสดีค่ะหยา สวัสดีนะ ขอบคุณนะคะ จ้า ป้านุชไลฟ์ไม่นานค่ะ กำลังจะเดินกลับบ้านค่ะ มาถ่ายให้ดูเฉยๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า <laughs> เดินไปช้าๆ แสงมัน แสงมันสะท้อนค่ะ เดินกลับบ้านแล้วค่ะ บ้านก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แหละค่ะ เดินประมาณสองนาทีก็ถึงละ Thank you Rose because นะ ทุกคนเขานอนกันไง เราอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องออกมา มาอยู่ที่ตรงแม่น้ำก็เลยเห็นปลากระโดดค่ะ ก็เลยโอ้ ถ่ายรูปให้น้องๆได้ดูกันดีกว่า อ่า สวัสดีค่ะคุณหยากำลังเดินกลับนะคะ อาหันทางนี้ให้ดูบ้านทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวนี้บ้านแถบนี้นะคะ เป็นสองชั้นเกือบหมดแล้วค่ะ ตอนที่มากันใหม่ๆอ่ะ ก็ยังเป็นชั้นเดียวอยู่ เวลาขึ้นรถบัสนะคะ ลงบ้านตัวเองไม่ถูกค่ะ เพราะว่า บ้านเขาเหมือนกันหมด แต่ตอนนี้ก็ เอเชียเข้ามาอยู่เยอะแถบนี้ค่ะ ตอนนี้กลายเป็นบ้านสองชั้น อันหลบคนหน่อยนึง Hi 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 Hi. Ah, you at Bangkok? Oh, you go to shop around Bangkok? You come by your own? Ah, no. มาคนเดียวหรือว่าน้องเพนมาด้วย อ๋อฮะ มาเที่ยวแบงคอกนะ มาไกลนะรถ มาไกลนะคะ ก็เหมือนกัน ป้านุชก็มาไกลเหมือนกันค่ะ อีกสองวัน ป้านุชมา งานแต่งงานหลานสาว สาวลาวออสค่ะ ใช่ พรุ่งนี้ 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 ก็อยู่อีกวันหนึ่ง มางานแต่งงานสาวเรา เอ่อ หลานสาว สาวลาวออสค่ะ อ๋อ โห มากันหมดบ้านเหรอ โอ้โห เยี่ยม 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 มากันหมดบ้านเลยเนาะ เที่ยวใช่ เที่ยวให้สนุกเลยนะคะ แล้วก็หาทานอาหารให้สนุก ขอบคุณค่ะ คุณนกขมิ้น ขอบคุณนะคะ นี่กำลังถ่ายให้ดูค่ะ กำลังเดินกลับบ้านแล้วค่ะ เตรียมที่จะ เขาเรียกอะไรอะ ไปอีกแล้ว ต้องไปซื้อของค่ะ ช่วงเขาพักผ่อนเราก็เดินออกมา นี่ป้านุชเดินช้าๆนะคะ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆได้เวียนหัวกัน อ๋อ you go that อ่า อ๋อ รถไปเที่ยวใช่ไหม ที่รถบอกว่ารถจะไปตั้งแต่นู้นนะเหรอ ที่ไปลำปางอะนะ อ๋อ ไปลำปางกันเหรอ โอเค เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็เที่ยวให้สนุกด้วย เอ๊ะ ทางเหนือตอนนี้อากาศเป็นไงอะ ยังร้อนแล้วมั้ง เนาะ เพราะนี่เดือนมีนาแล้วน่าจะร้อนนะ อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆเจ็ดท่านเลยนะคะ เนี่ยก็ถึงบ้านพอดีก็ สิบห้านาทีพอดี เห็นไหมคะ ที่นี่ส่วนมาก เอ่อ ออกมานอกเมืองเล็กๆนะคะ เขาก็จะมีวงเวียน และกฎของเขาก็คือ รถทางขวาไปก่อนเสมอ เราก็ต้องดูทั้งซ้ายและขวาเพื่อความปลอดภัยค่ะ แต่ที่นี่เขาปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด อุบัติเหตุน้อยค่ะ ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุอะไร เพราะเราก็จะต้องดูขวาก่อน อาจจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ เดินกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้จากกัน แล้วก็ออกเดินทางต่อ ป้านุชก็ต้องไปช้อปปิ้งต่อ <chuckles> ช่วงเวลาเขาหลับ เราก็มาคุยกับเพื่อนๆเนาะ ห่างหายไปนานค่ะ คิดว่าน่าจะเดือนกว่าๆ เดี๋ยวมีเวลาป้านุชก็จะไลฟ์นี่ค่ะ มา พาชมบ้านเมืองเขาค่ะ พาชม นี่เป็นเขาปลูกใหม่มาเลยนะคะ แต่ก่อนเนี้ยเป็นบ้านทรงเดียวค่ะ ทรงชั้นเดียวเหมือนกันหมด ถ้าคุณจำบ้านเลขที่คุณไม่ได้ คุณก็หาบ้านไม่ถูกค่ะ เพราะบ้านเขาเหมือน เหมือนกันหมด มนุษย์หลงตลอดเวลา แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ อ้าย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้ามนุษย์ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขอโทษด้วย เพราะแสงมันส่อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณทั้งเจ็ดท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ เอา ถึงบ้านแล้วค่ะ พอดีมาพักอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ ถึงแล้ว นี่รถจอดนี่ค่ะ เอาป้านุชพาให้ดูหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้ว เห็นไหมคะ นี่เขามีปลูกโป๊ยเซียน ขอบใจเผามะกองนี่ ดอกจำดอกจำป่างามบอสีสวยเด้อ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยที่เป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านกันนะคะ เพราะว่าบ้านสมัยใหม่ที่เนี่ยนะคะ เขาจะใส่เขาเรียกอะไรอะกันความร้อนเยอะมาก แล้วเขาใส่เยอะมากค่ะ สัญญาณเข้ายากถ้าไม่มี Wi-Fi ที่โทรศัพท์นะ ไม่สามารถที่จะได้เลย ดีแล้วที่ป้านุชนี่ค่ะเขาปลูกนี่ปลูกต้นไม้นะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเผ่ามะกอง ขอบคุณยายบัว ขอบคุณคุณนกขมิ้น เจ๊ปุก และบ้านหมอ YouTube คุณต๊อบด้วย โรสนะคะ และมองมิกทุกๆทท่านที่เข้ามา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจบกันที่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บ้านเห็นไหมป้านุชกลัวหลุดนะคะป้านุชไปถ่ายหลังบ้านให้ดู เขาก็ปลูกต้นไม้เหมือนบ้านเราค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกๆท่าน <laughs> ป้านุชก็เต็ม ขอบคุณเจ๊ปุกคนสวยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่พาเดินข้างข้างหลังบ้านค่ะ นี่ เอาไม่มีใครอยู่แล้วถ่าย นี่ค่ะ ใบชะพูเห็นไหมคะ มีเด้อยายบัวใบชะพู ใบบัวบก มีต้นกะเพราไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ เราเตรียมตัวแล้ว นี่ค่ะ นี่ข้างหลังบ้าน นี่ลูกมะนาวค่ะ นี่มะนาวนะคะ ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ